More information, go to menocheck dot com.
จะไปไหนก็ไปสายเวลาไหนก็ไปสายจะทำอะไร หรือว่าเมื่อไหร จะมีนัดก็ไปสายจะธุระก็ไปสายไม่เคยเปลี่ยน นิสัยอันนี้เลย โอ้ยถึงไม่ท้อง
ถึงไหมเนี่ยน้อง
จะกี่วัน มีกันและกันที่สายใจไทย
ไม่มีคำว่าสายถ้าเป็นคอหมูย่างจานเด็ดของร้านสายใจไทย หรือแม้กระทั่งเมนูอาหารรสแซ่บๆสูตรไทยอีกมากมาย ที่พร้อมเสิร์ฟคุณตลอดวัน ทั้งในร้านและบริการส่งถึงบ้านฟรี
จะไปขวา
ที่ร้าน
ไปข้างหลัง
สายใจไทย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 
จะกี่วัน มีกันและกันที่สายใจไทย
สายใจไทย อาหารแซ่บสูตรไทย
สายใจไทยดีกว่า